สวัสดีครับ ผมเภสัชกรวิรัตสว่างศรี วันนี้จะมาแนะนำวิธีการฉีดอินซูลินด้วยปากกาอินซูลินแบบถอดประกอบชนิด Humapen การฉีดอินซูลินด้วยปากกาอินซูลินแบบ Penfill หรือแบบถอดประกอบ หมายถึงการฉีดอินซูลินโดยการใช้ปากกาอินซูลินแบบที่เปลี่ยนหลอดยาอินซูลินเมื่อใช้ยาหมดนะครับ ปัจจุบันโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณมีปากกาอยู่ 2 แบบ ได้แก่ Humapen และ NovoPen โดยคนไข้จะต้องเลือกใช้ปากกาให้เหมาะกับบริษัทของอินซูลินที่ใช้ หากอินซูลินตัวใดที่ขึ้นต้นชื่อยาด้วยคำว่า Humu หรือ Huma จะต้องเลือกใช้ปากกา Humapen ตัวอย่างเช่น Humalog Humulin N Humulin 30 หรือ Humalog Mix 25 ส่วนยาอินซูลินตัวอื่นที่ไม่มีคำว่า Humu หรือ Huma จะให้เลือกใช้เป็นปากกา NovoPen ทั้งหมด ตัวอย่างเช่น NovoRapid Insulatard Mixtard หรือ NovoMix 30 ครับ โดยปากกาแบบ Humapen จะแนะนำให้ใช้หัวเข็มยี่ห้อ BD Microfine ส่วนปากกา NovoPen จะแนะนำให้ใช้หัวเข็ม NovoFine NovoTwist หรือ NovoFine Plus ครับ ขั้นตอนการประกอบปากกา Humapen 1. ล้างมือให้สะอาด และเช็ดมือให้แห้ง 2. ดึงฝาครอบปากกาออก 3. หมุนเกลียวกระบอกใสที่ติดกับด้ามปากกาออก 4. ตรวจสอบกระบอกใสให้แน่ใจว่าไม่มีรอยร้าวหรือรอยแตก ตรวจสอบชนิดอินซูลินให้ถูกต้องตามแพทย์สั่ง รวมทั้งวันหมดอายุและสภาพอินซูลิน ก่อนการใช้งานหรือก่อนบรรจุหลอดอินซูลินทุกครั้ง 5. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเกลียวยึดด้ามปากกาไม่แตกหัก หลังจากนั้นใส่หลอดอินซูลินลงไปในกระบอก โดยดันจุกยางปลายหลอดอินซูลินเข้ากับกระบอกใสของด้ามปากกา Humapen 6. ใส่กระบอกใสกลับเข้าไปในด้ามปากกา พร้อมกับหมุนกระบอกใสล็อกให้แน่น ตรวจสอบอีกครั้งว่าประกอบปากกาสนิทเรียบร้อย 7. เช็ดจุกยางหลอดอินซูลินด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 8. ใส่หัวเข็มสำหรับปากกา Humapen โดยดึงกระดาษปิดโคนเข็มออก และใส่หัวเข็มในแนวตั้งตรงบนปลายปากกา แล้วหมุนให้แน่น 9. ผสมอินซูลินให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อินซูลินชนิดขุ่นหรือแขวนตกตะกอน ก่อนใช้ทุกครั้งให้คลึงปากกาบนฝ่ามือไปมาในแนวนอนหรือแนวดิ่งอย่างน้อย 10-20 ครั้ง โดยแนะนำให้คลึงปากกาในแนวนอนมากกว่า เพื่อป้องกันปากกาตกหล่น หรืออีกวิธีคือแกว่งปากกาอย่างน้อย 10-20 ครั้ง เพื่อให้อินซูลินกระจายตัวสม่ำเสมอทั่วทั้งหลอด แต่ห้ามเขย่าเนื่องจากจะเกิดฟองอากาศในหลอดอินซูลิน ทำให้เมื่อฉีดอินซูลินเข้าสู่ร่างกาย จะได้ปริมาณอินซูลินไม่ครบตามต้องการ 10 ดึงฝาพลาสติกที่คลุมหัวเข็มออกทั้งสองชั้น จากนั้นไล่ฟองอากาศเมื่อเปลี่ยนหัวเข็มหรือหลอดอินซูลินใหม่ทุกครั้ง โดยหมุนแกนตามเข็มนาฬิกาไปที่เลข 1 หรือ 2 จากนั้นจับปากกาให้หัวเข็มตั้งตรง ค่อยๆดันยาจนเห็นหยดอินซูลินที่ปลายเข็ม แสดงว่าเข็มไม่ตันและพร้อมใช้งาน หากไม่พบหยดอินซูลินให้ลองทำซ้ำอีกครั้ง ถ้าหากยังไม่พบหยดอินซูลิน แปลว่าเข็มตัน แนะนำควรเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ 11. ตั้งขนาดยาอินซูลินตามการรักษาของแพทย์ ปากกาฉีดอินซูลินในปัจจุบัน หากหมุนตัวเลขเกินที่กำหนด สามารถหมุนกลับได้ 12. เลือกตำแหน่งในการฉีดอินซูลิน โดยตำแหน่งที่นิยมฉีดได้แก่ หน้าท้อง ต้นแขน และต้นขา 13.
ทำความสะอาดตำแหน่งที่จะฉีดอินซูลินด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์หรือสำลีแผ่นชุบแอลกอฮอล์สำเร็จรูปแล้วรอให้แห้ง
14. ยกผิวหนัง หรือขึงผิวหนังให้ตึงก่อนการฉีดอินซูลิน การฉีดอินซูลินโดยการยกผิวหนังขึ้นก่อนฉีดอินซูลิน แนะนำในผู้ที่มีรูปร่างผอม เพื่อป้องกันปลายเข็มลงลึกไปสู่ชั้นกล้ามเนื้อ ส่วนกรณีรูปร่างอ้วนอาจไม่จำเป็นต้องยกผิวหนังขึ้นก่อนการฉีดยา แต่ใช้วิธีขึงผิวหนังให้ตึงแทน 15. แทงเข็มตั้งฉากเข้าใต้ผิวหนัง กดฉีดยาอินซูลินตามปริมาณที่ต้องการจนสุด นับค้างอย่างน้อย 10 วินาทีแล้วถอนเข็มออก สังเกตว่ามีน้ำยาอินซูลินไหลหยดตามมาหรือไม่ ถ้ามีแสดงว่าปริมาณอินซูลินที่ได้รับอาจไม่ครบตามกำหนด แนะนำควรนับค้างนานมากขึ้นหรือเกิน 10 วินาที เพื่อให้ได้รับอินซูลินครบตามจำนวนที่ต้องการ
16 จากนั้นใช้สำลีแห้งกดบริเวณที่ฉีดไว้สักครู่ ไม่ควรคลึงผิวหนังบริเวณที่ฉีดยา 17 สวมปลอกเข็มกลับอย่างระมัดระวัง ปิดปลอกปากกาเก็บไว้ในที่สะอาดและเหมาะสม 18 การทิ้งหัวเข็ม นำเข็มไปทิ้งในที่สำหรับทิ้งเข็มโดยเฉพาะไม่ปนกับขยะทั่วไป
คำแนะนำเพิ่มเติม อินซูลินที่ยังไม่ได้เปิดใช้สามารถเก็บได้จนถึงอายุของอินซูลินที่ระบุบนผลิตภัณฑ์ หากเปิดใช้แล้ว อินซูลินส่วนใหญ่สามารถเก็บที่อุณหภูมิห้อง 25 องศาเซลเซียส ได้ 28 วัน หรือ 1 เดือน หลังเปิดใช้งานครั้งแรก ส่วนหัวเข็ม แนะนำหัวเข็ม 1 อัน สามารถใช้ซ้ำได้ 3-5 ครั้ง และควรเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ทุกครั้ง เมื่อเข็มทู่ ปลายเข็มหักงอ หรือเข็มสัมผัสสิ่งใด เช่น เสื้อผ้า หรือสิ่งของ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม แนะนำสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนการใช้งาน ขอบคุณครับ